เอ้า
แล้วมึงหัวห้องไง
เนื้อห้องไอ้เหี้ย
เชิญเชิญมาหมดเลยแตะแตะออกแตะอย่างนี้ออกแตะแล้วกูต้องตีมัน เออแตะแม่งให้หมดเลยออกไม่ต้องเสือกไอ้นี่วะ
แล้วโดนกูเหลี่ยมแล้วโดนไอ้ที่เหนือเหลี่ยมเตะออกหมดเลย
มึงจะเล่นกันเองอ่ะ
แล้วกูออกให้โต๊ะอยู่คนเดียว
รู้จักเปล่ามันเป็นเธอ จบแล้วจบแล้วเชิญมา เชิญมาเชิญมา
เอ้า เนี่ย
โน่ชนะ
มันเชิญไม่ได้มาห้องเต็มเนี่ย
เอา
กดอะไรยังอ่ะ
เอ้ากดแล้ว
เอา
มามึงมาหนึ่งกูแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
โดนลุมเหรอ มันกดไปแล้ว
มันไม่ มันไม่เชิญเหรอ
กดไปแล้วมันกดไปแล้ว
เดี๋ยวกูเหลี่ยม
ไอ้เนี่ยบอลเลยเลยมันลุมนี่คือใครอะไม่ไหวจีโน่บอลเลยนะ
อุ้ย
ไหว
บินไม่เป็น
กลาง
เขาตึงกว่าเองอ่ะ
เฮ้ยดูดิเขาได้ซาต้ากูบินไม่เป็น
เขาได้ตัวโกงเขาได้ตัวโกงเขาได้ตัวโกงโคตรแรงตัวเนี้ย
นี่หนึ่งกับใครอะ ไอ้นี่หนึ่งกับใครอะ
โอ้ยปลาสองตัวเลยเหรอไอ้กระจอก
ไอ้โน่ดู
ไอ้โน่ ไอ้โน่ตัวนี้โคตรแรงเนาะถามไอ้โน่ได้ไอ้โน่คือโปร
เออใช่ใช่จะแรงจัดเลย
ฮะ กูไม่ได้เล่น
เราไม่ได้เล่น
มันกดไปแล้วอ่ะมันรีบกดกันอ่ะ
ไอ้ที่ควายนิวไม่เลือกเนี่ย
ไอ้ควาย
เล่น
เชี่ยตัวนี้โคตรแรงด้วย
ไอ้ที่นิวเลือกแลนปัญญาอ่อน
แต่กูซาต้าบินไม่เป็น
ใครเล่นบ้างในทีมเองอะ
มีตัวมันมีหนึ่งคนเออเล่น
มาดูนะดูตัวนะไอ้แม่
หาลิขสิทธิ์แป๊บนึง
ดูหาตัวตรงนั้นหาตัวช่วยก่อน้
โอ ซาต้าบินไม่เป็นนะ
โง่
ทำไงดีครับ
เขาเขาสอนบินมาตึงนะโลตันนะ
มันนึงมันนึง
อืมกูโลกตามเหมือนกัน
บิน
โอ้ยเยี่ยต้นเข้ามาทำไมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้ตัวโหดแต่เสือกโง่
ไม่เข้ามาทำควยเลยวะ
และปัญญาอ่อน ดูแรงคอมมานเดอร์สองคน ขาดมาสู้ไม่ได้
ไม่ให้กูเล่นเองไงเหี้ยไม่ให้กูเล่นเองกูเล่นแทงก่อน
เฮ้ยรอเลี้ยวไอ้เป็ดเกลียดรอเลี้ยวว่ะ
ที่ไหนไอ้ควายตายแน่บิน
เอ้ยนี่นั่นดูเลือดป่ะ
ไม่ดู
ดู
อ่าโอเค
สกิลไหน
จัด
ดูอะทุกสกิลอะดูดเลือดทีละนิดทีละหน่อย
ไอ้มันดูนิดเดียวเอง
เสียงเรื่อง
แต่ไอเหนือได้เปรียบมาเกมนะถ้าถ้าบินเก่งๆอะ
เก่งอยู่แล้วเนาะ
โง่ไงบินไม่เป็น
ปิว
โต๊ด
ฮะ
รับ quest ไอ้นักโทษ ของคุกอิมเพลดาวเนี่ยมันมามันจะรับอันไหนอันแรกหรือ
นิ้ว
โอ้ยเกลียดรอเลี้ยว
ว่าอันไหน
skill เช่นนี้แหละแรงอ่ะ
เลยว่ะเฮีย
เอ็งเล่นตัวนั้นนะ โต๊ด
ฮะ
เล่นในตัวไอ้
เขาไม่ได้เล่นนะเลย
โตโร่นะไม่ตาหน้าตาหน้า
เออ
เดี๋ยวเขาเล่นเท
ไอเหนือมันเล่นด้วย
เอ็งเปิดอันติไปก่อนปุ๊บ
ให้เหนือเล่นด้วยได้ไหม
เอ็งเปิดอันติไปปุ๊บแล้วเขาจะอันเอ๊ะเอ็งต้องเปิดอันติเขาไปก่อนเขาจะได้เปิดอันติตามเพราะเอ็งจะแทงให้เขาไง
กูเกลียดรอเลี้ยวฟังไหมไอ้เหี้ย
กิตตี้กิตตี้คาปูชิโน่เออ
ฟังปากกูไว้กูเกลียดรอเลี้ยว
อยู่ไหนวะไอ้สัตว์นี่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 เฮ้ยเฮ้ยไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมามา
เหนือยาอันติอันติไม่ตายได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้สี่ stack จริง
ไอ้เที่ยวมาเรียนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่มียาบินได้สี่ stack มันกูไหม
ดึงแล้วนะ
โอ้โห ไม่จริงอย่างเดินหนีจาก skill นั้นกูดิคือแบบมึงโดนกูเหลืออะ กูบอกว่าโดนเต็มๆ
ไอ้เหี้ยลัดคีปสกิลสองกู
กูตายนะ
ซาต้าบินไม่เป็นแต่ตรงเนี้ย
แต่โว้ย ให้เรียวเล่นซาต้าโชว์ดิ
ลัดคีปกูไอ้เทวอ่ะ
เดี๋ยวเล่นซาต้าไหม
ควยเหี้ยบินไม่ขึ้นก็มาบินไม่ขึ้นอ่ะ เมื่อกี้กูบินบินมั่วๆนั่นน่ะสี่ stack อ่ะ
ห่วยสี่พัน damage
บินไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้เพราะ
เออกูก็อยู่
เลนเดียว
โต๊ด
ห่วย
โต๊ด ถ้าเราจะรับ quest พวกไอ
ไม่ใช่บินไม่ขึ้น หนีแล้วไม่อยู่แล้วอีก
เออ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 แล้วมึงจะบินสวนกูแน่
บินไม่ได้
ไม่แย่งถ้วยฟ้าครับน้องจะได้เกิดเร็ว
บินไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
อืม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 ไม่ได้
บินไม่ขึ้น
โง่ นะ
ๆรับ
ดูดู
นาย
คีปอะไรของกูเนี่ย
ดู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 
แรงจริง
มอตอสทำไรอ่ะโอ้โคตรกังเลย
แต่ชาร์จนานอ่ะ
อันนี้เหรอ
แต่ถ้ามึงโดนเต็มๆอ่ะ
มันหลบได้อย่างเงี้ย
ถ้ามึงโง่เหมือนไอ้ชิโน่เดินเข้ามาให้กูโดนอ่ะ
มอตอสอย่างโยกังเลย
อันนี้ไม่ใช่ก็คือเป็น
ห่วยสาระยากจังวะ
โอ้ไม่น่าใช่
เดี๋ยวกูบิน
ไม่เอา
เออไม่ใช่โอ้โหได้ได้สามร้อยกว่า
ดีหน้า
เล่นอย่างนี้นะอย่างนี้
มา
ไม่ไม่ไม่
นะ
กูกดไปแล้วสาม
ไม่ไม่ไม่
มาดูก่อน
ไม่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 โอ้
มาถ้ามึงจะไม่ เพื่อนอยู่กูจะสอนถ้ามึงเล่นอย่างนี้
ไม่เอาไม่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 
มา
ไม่ไม่ไม่ ไม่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  ไม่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 
มามามึงจะทำมึงแต่
เป็นจุกูบิน เฮ้ย มาเหอะไม่โดนเลยเนี่ย skill มันหลบ
มึงไม่ใช่มึงไม่มาใกล้ๆอ่ะ
skill มันหลบง่าย
เฮ้ยมานี่ดิมาใกล้ๆดิ มึงไม่ไหวแล้ว โอ้ my god
มันบินไม่ขึ้นบินโคตรยากเลย บินง่ายเลยบินไม่เป็นเองแหละ
มาขอทีนึง
โนโน
แม่งให้กูบินออกเกมแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโคตรชิวเจ็ดสอง
เราก็ยอมแพ้แน่ไอ้เหี้ย คนชอบเดินหนีวะ
กูบินไม่เป็นนะเนี่ย
เทียวระวังตายนะมึงวัดอย่างนั้นนะ
ขนาดมึงใกล้ๆแล้วนะ
เอาเทวรั่ว
ใกล้ๆกูดีโง่ไม่เอาพิกเกอร์มา
แหวนระวัง
เอาวิ่งมาจะได้บินเร็วๆไง เออ
เฮ้ยมอตอสอยู่ไหนวะมาแจกให้หน่อยดิ
อุ้ยไอ้ตัดเลือด
เฮ้ยเทวเทวเทว เทวมาแจกให้หน่อย
เฮ้ยมึงอยากเล่นกู
เอาจริงๆมาไหนวะ
อ้าวไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นเอาไอ้เนี่ย
เทวตีกูไม่เข้า
มามามา รอเลี้ยวไอ้ยี่นิวไอ้เอ๋อ นี่ไงกูพิกเกอร์หนี
ฮาสแต็กไอ้เหี้ยบินครั้งแรก ฮาสแต็กครั้งแรกกันเนี่ย
หายอ่ะติดแรงไอ้ควายเอ้ย
วู้